กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวปล่อยแถวระดมกวาดล้างการกระทำความผิดที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พร้อมกันทั่วประเทศสร้างความเชื่อมั่น รองรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น ตามนโยบายของรัฐบาลให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวนายสรวงศ์ เทียนทองรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาเน้นให้บช.ท่องเที่ยวดูแลรักษาความปลอดภัยและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้เตรียมความพร้อมและดำเนินการมาตรการป้องกันและดูแลความปลอดภัยเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น วันที่ 12 ตุลาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและสถานีตำรวจท่องเที่ยวทั้ง 32 แห่งได้จัดพิธีปล่อยแถวกำลังพลทั่วประเทศ 1,200 นาย เพื่อแสดงความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยว อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว และภาคีเครือข่ายหน่วยร่วมบูรณาการในการดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น โดยในส่วนของกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีขึ้นณบริเวณแหล่งท่องเที่ยวถนนข้าวสาร โดยมีพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการท่องเที่ยวเป็นประธานพิธีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพงษ์สยามมีขันทองรองผู้บัญชาการท่องเที่ยวพลตำรวจตรีกฤษวาริศรองผู้บัญชาการท่องเที่ยวพลตำรวจตรีหม่อมหลวงสันติกรวรวรรณผบก.ทท.1 และภาคีเครือข่ายร่วมปฏิบัติในส่วนภูมิภาคจัดพิธีปล่อยแถวตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่ทั่วประเทศได้แก่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่มีพลตำรวจตรีถากูลนิ่มสมบูรณ์ผบก.ทท.2 เป็นประธานถนนเสน่หานุสรณ์จังหวัดสงขลามีพลตำรวจตรีภพพลจักรภาคผบก.ทท.3 เป็นประธานรวมถึงการปล่อยแถวในระดับกองกำกับการและสถานีตำรวจท่องเที่ยวทั่วประเทศผู้บัญชาการท่องเที่ยวกล่าวว่าวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2567 บช.ท่องเที่ยวเปิดปฏิบัติการระดมกวาดล้างการกระทำความผิดที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวความผิด 10 กลุ่มต้องห้ามโดยเฉพาะการกระทำความผิดตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ ทัวร์ด้อยคุณภาพ ไกด์ผิดกฎหมาย การหลอกลวงเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว และความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในแหล่งท่องเที่ยว การตรวจหาสารเสพติด พนักงานขับเรือและขับรถโดยสารบริการนักท่องเที่ยว สร้างพื้นที่ท่องเที่ยวที่ปลอดภัย ลดปัจจัยที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับนักท่องเที่ยว โดยร่วมบูรณาการกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่ กรมการท่องเที่ยว ฝ่ายปกครอง อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเป็นองค์กรดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว สร้างความเชื่อมั่น และภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว หมายเลข 1155 ตลอด 24 ชั่วโมง บริการ 5 ภาษา ภาพข่าวสมุทรปราการ PP NEWS THAILAND รายงาน